ข่าวจริงสปริงนิวช่วงหน้านะคะ ในช่วงของ Global News ยังมีอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเรื่องของภัยธรรมชาติ แล้วก็พายุวิเซนเต้ด้วยนะคะ ติดตามได้กับคุณเกษินีสุวรรณชีวสิริค่ะ ส่วนในช่วงนี้คุณวรวีวนิชและดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆ และผู้ปกครองที่สนใจติวฟรี โดยเครื่องดื่มเสริมสุขภาพเปปทีน ได้เปิดตัวโครงการเตรียมสมองติวเข้มเปปทีน Genius Generation ปี 2012 เปิดรับสมัครพร้อมคู่มือปรับหลักสูตรข้น เสริมทัพอาจารย์คุณภาพ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ช่วยจัดระบบความจำให้ดีขึ้น โดยปีที่แล้วน้องที่ติวกับโครงการเตรียมสมองติวเข้มเปปทีน Genius Generation สอบเข้าได้รวม 57,000 คน ปีนี้เปปทีนพร้อมเตรียมสมองให้น้องๆทั่วประเทศรวม 5 ครั้ง ทางภาคใต้ เหนือ อีสาน และกรุงเทพ สมัครด่วนเพื่อเตรียมสมองได้ที่ pepteingenius.com ค่ะ
เป็นอะไรกันนักเรียน
อยากเป็นหมอ
พบกับโครงการต้นตำรับเตรียมสมองพร้อมสอบ Peptein Genius Generation ติวเข้มเจาะลึกข้อสอบเข้ากว่า 12 คณะในดวงใจ
รับสมัครเตรียมสมองที่ pepteingenius.com
Waste your time, 'cause the boy's bad news.
แท็กเมื่อไหร่ได้เรื่อง อยากได้เรื่องต้องลอง
อยู่ไหนเนาะ นี่แม่ออนแม่จะทำต้มข่าไก่จะทำพริกแกงหาข่าตะไคร้พริกสดไม่มีเอาไว้ไหนลูก
เดี๋ยวขากลับหนูแวะซุปเปอร์ซื้อของกลับมาให้นะคะแม่
ของเครื่องแกงจังอร่อยแน่เลย
ต้มข่าไก่ กินได้ไหมล่ะ
ฝีมือคุณยาย ผมกินได้อยู่แล้ว
ถามจริงๆอร่อยไหม
อร่อยครับ
ไม่ต้องมายอฉันนะบอกมาตรงๆเลย
ฝีมือคุณยายอ่ะไม่มีตกอยู่แล้วครับ
ได้ยินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องปลื้มรอยไทย
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
ก้าวทันธุรกิจแนวคิดไอเดียใหม่เพื่อการลงทุนที่คุ้มค่าเกาะกระแสไปกับดิฉันกาญจนาปลื้มจิต ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 10:30 น.เป็นต้นไป ในสนามธุรกิจข่าวจริง Spring News